พิเศษบนฝ่ามือที่จะบอกว่าคุณเป็นเทพที่มีญาณหยั่งรู้ลงมาเกิด ซึ่งไม่ใช่เครื่องหมายกากบาทกลางฝ่ามือ แต่เป็นเครื่องหมายที่หายากกว่ากากบาทกลางฝ่ามือ จะเป็นเครื่องหมายแบบไหน และมันจะส่งผลกับเจ้าของลายมือแบบไหน เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีท่านผู้มีบุญวาสนาทุกท่านนะครับ และผู้ที่มีกาบาทกลางฝ่ามือทุกคนนะครับ หรือว่าผู้ที่ไม่มีกาบาทกลางฝ่ามือทุกคนนะครับ ที่เมตตารับชมคลิปและกดติดตามคลิปทุกคนคือผู้มีพระคุณของผมนะครับ แล้วก็ได้ร่วมสร้างบารมีสร้างแดนเทพแดนธรรมที่กาญจนบุรีกับผมนะฮะโดยที่ไม่ต้องบริจาคไม่ต้องโอนเงินมาเลยครับ เพียงแค่รับชมคลิปและกดติดตามคลิปนะอาจจะแชร์ไปให้เพื่อนฝูงและญาติพี่น้องได้ดูด้วยได้ความรู้ด้วยได้สร้างบุญบารมีกับผมไปด้วยนะครับเพราะรายได้จาก YouTube จะทยอยไปสร้างนะครับ ก็เดี๋ยวเดือน เมษายนนี้ ก็จะนำองค์พญานาค 15 องค์ไปวางบนแท่นนะฮะแล้วก็อาจจะมีลงต้นไม้ ในอุทยานนะฮะอาจจะตรงลงต้นไม้ล้อมนะฮะอาจจะไม้ใหญ่หน่อยเพื่อจะจัดภูมิทัศน์นะฮะ ก็ส่วนใครจะเมตตาอุดหนุนสินค้าผมก็จะมีเทียนหอมชานเดิลแล้วก็เทียนหอมชานอย่างนี้นะฮะเป็นเทียนหอมจากไข่ถั่วเหลือง 100% นะครับจุดในห้องนอนจุดไว้ในหิ้งพระหรือในห้องพระก็ปลอดภัยนะครับเพราะว่าทำมาจากวัสดุธรรมชาตินะครับแต่ใส่น้ำมันเสกลมหงไปด้วยและความหอมที่แตกต่างแน่นอนแล้วเราก็จุดไว้เพื่ออธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรอะไรต่างๆก็ได้แล้วหรือจะจุดไว้ในมุมอับของบ้านหรือมุมที่รู้สึกว่ามันไม่ดีนะให้พลังเสกน้ำมันเสกนะพลังน้ำมันเสกกระจายฟุ้งไปทั่วบ้านหรือบริเวณนั้นๆนะฮะแล้วจุดอธิษฐานขอพรให้สำเร็จสมปรารถนาแล้วเราอาจจะดับเทียนแล้วเราอาจจะเอามือจุ่มน้ำตาเทียนมาลูบหน้าลูบตาก็ได้เพราะมีน้ำมันเสกของหลวงปู่เขาอยู่นะฮะอันนี้ก็ขวดละ410 มิลวัตถุมงคลหลายชนิดนะฮะก็ผมจะทิ้งลิงก์ทิ้งไลน์ไว้ให้นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเครื่องหมายพิเศษเครื่องหมายหนึ่งซึ่งเป็นเครื่องหมายที่หายากกว่ากาบาทกลางฝ่ามืออีกนะฮะแต่ว่า มีหลายคนบอกว่า หนูไม่ได้มีกาบาทกลางฝ่ามือหรือว่าบางทีผมก็ไม่ได้มีกาบาทกลางฝ่ามือแต่บางทีหนูรู้สึกว่ามันมีลางสังหรณ์แม่นหนูรู้สึกว่ามันมีอะไรที่รู้สึกเหมือนมีเซนส์น่ะ งั้นหนูมีอะไรที่เป็นเครื่องหมายพิเศษหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะวันนี้ผมก็เลยจะให้ทุกคนเนี่ยได้ลองดูมือของตัวเองนะฮะว่าตัวเองมีเครื่องหมายนี้หรือเปล่าซึ่งถ้าคนมีเครื่องหมายนี้ผมบอกเลยว่าในหมื่นคนเนี่ยจะหาสัก10คนหรืออะไร100คนนี่หายากบางทีจะยากกว่ากากบาทกลางฝ่ามือด้วยซ้ำแต่ซึ่งกากบาทกลางฝ่ามือแท้ๆเนี่ยก็จะมีน้อยส่วนไอ้เครื่องหมายนี้ก็จะมีน้อยลงไปอีกเหมือนกันนะฮะดังนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะวาดรูปให้ดูนะฮะว่าคนที่มีเครื่องหมายแบบนี้ที่บอกว่าเป็นเทพที่มีญาณหยั่งรู้ลงมาเกิดหรือมันต้องอยู่ตำแหน่งไหนนะฮะถึงจะเป็นเทพที่มีญาณหยั่งรู้นะฮะหยั่งรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าอะไรเงี้ยซึ่งหลายๆคนไม่รู้ว่าตัวเองมีดังนั้นเดี๋ยวผมจะวาดให้ดูแล้วลองไปดูนะซึ่งถ้าไม่มีเครื่องหมายพวกนี้เลยไม่ต้องซีเรียสนะฮะการที่จะได้ญาณหยั่งรู้หรือจะได้ตาทิพย์หรือการที่จะได้รู้เหตุการณ์ล่วงหน้ามันมีวิธีปฏิบัติอยู่แล้วนะฮะดังนั้นทุกคนสามารถจะปฏิบัติได้ ฝึกจิตให้นิ่งนั่งสมาธิได้ เดี๋ยวเรามาดูลายมือกันนะฮะว่าเป็นแบบไหนเครื่องหมายอะไรนะครับเรามาดูกันนะฮะว่าเป็นเครื่องหมายอะไรนะครับ เครื่องหมายที่ผมบอกเนี่ยคือถ้าตามหลัก หัตถศาสตร์เขาเรียกว่าเครื่องหมายก้นหอยนะครับ เหมือนเนี่ยฮะเหมือนเลขหนึ่งนะฮะเป็นกลมๆอย่างนี้นะฮะดังนั้นเครื่องหมายเนี่ยบางคนก็บอกอยู่ตามปลายนิ้วอันเนี้ยให้เราไปดูว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนเนี่ยเราก็ดูที่ปลายนิ้วก็ได้บางคนเขาก็มีบางคนก็ไม่มีไม่ต้องซีเรียสครับแต่ไอ้เครื่องหมายก้นหอยเนี่ยนะฮะหรือไอ้เกลียวเนี่ยวงล้อเนี่ยนะฮะหรือเป็นเครื่องหมายแห่งเทพจุติอันนี้นะฮะที่ผม ตีความหมายอันนี้ของผมเองนะฮะเป็นความคำพูดของผมเองนะฮะว่าเป็นเครื่องหมายที่จะบ่งบอกคุณเป็นเทพจุติเนี่ยมันจะไปอยู่ตำแหน่งคือหลายตำแหน่ง ดังนั้นแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันจะบ่งบอกว่า คนที่มีเนี่ยมีคุณลักษณะแบบไหนนะครับ ถ้าคนที่มีเครื่องหมายก้นหอยเนี่ยไปอยู่บนบริเวณเนินสุกนะฮะเนินสุกอยู่ตรงใต้นิ้วโป้งเนี่ยนะฮะคือเป็นลักษณะเราเอามันจะแบบบางมากนะฮะเราเอาแว่นขยายลองส่องดูนะฮะ ถ้ามันมีเหมือนเป็นผิวเนื้อ มันเหมือนกับมีขดขดกลมๆเหมือนเป็นเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้นะฮะใต้นิ้วโป้งนะฮะตรงนี้นะฮะเขาเรียกว่าเนินสุกบริเวณเนี้ยนะฮะ บริเวณเนี้ยเรียกเนินสุกนะฮะซึ่ง ถ้าคนมีเนี่ยมันแบบบอกเลยว่า1ในพัน1ในหมื่นเลยนะฮะบอกว่ามันมีน้อยนะฮะเพราะว่าคนพวกเนี้ยเหมือนกับเป็นเทวดาลงมานะฮะเหมือนกับว่าลงมากินบุญวาสนาเก่าบ้าง หรือเป็นคนที่เหมือนกับว่า ถึงเวลากำหนดเวลาลงมาสร้างบุญบารมีบนนู้นแล้วก็ลงมาใช้บุญลงมาเกิดลงมาจุติลงมาตามบุญกุศลของตัวเองนะครับหรือบางทีลงมาเพื่อจะมาเรียนรู้อะไรชีวิตบางอย่าง แต่ว่าไม่ได้ลำบากมากมายอะไรนะคนพวกนี้จะเป็นคนที่มีอารมณ์สุนทรีจะเป็นเหมือนพวกศิลปินที่แบบว่ามีอารมณ์สุนทรีชอบดนตรีชอบเสียงเพลงชอบกีฬารักธรรมชาติชอบสิ่งสวยงามชอบทุกอย่างทุกอย่างเป็นคนอารมณ์ดีเป็นคนรู้สึกว่าสดชื่นสดใสอะไรพวกนี้นะฮะคนที่มีลักษณะอย่างนี้นะฮะเหมือนกับว่าเป็นคนที่มีบุญวาสนามานะครับหรือถ้าบางคน มีเครื่องหมายนี้เหมือนกันแต่ว่าเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นเทวดามาเหมือนกันแต่ว่าเป็นเทวดาที่มีอารมณ์ฉุนเฉียวหรือเป็นคนที่เหมือนกับว่า อารมณ์ร้อนเป็นคนที่เหมือนกับว่าเคยเป็นทหารเป็นนักรบมาเกิดเหมือนกันนะฮะจะมีลักษณะก้นหอยอยู่บริเวณตรง อังคารต่ำนะฮะตรงใกล้ๆกับนิ้วโป้งตรงนี้นะครับเนินอังคารต่ำตรงนี้นะฮะจะเป็นลักษณะขดก้นหอยหรือเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับเป็นคนที่เหมือนกับว่า มีความมุมานะอดทนนะฮะเป็นคนที่ค่อนข้างกล้าแบบบ้าบิ่นก็ที่บอกว่าอาจจะเคยเป็นทหารเป็นนักรบเป็นแม่ทัพเป็นผู้มีบุญวาสนานะฮะดังนั้นเนี่ยชอบตีรันฟันแทงชอบการต่อสู้บางทีก็จะเหมือนกับว่ามีเลือดตกยางออกเสมอไม่กลัวเจ็บไม่กลัวตายอะไรพวกนี้นะครับและเป็นคนที่ว่า ค่อนข้างอารมณ์ร้อนพูดจาโผงผางบางทีก็พูดแบบไม่เข้าหูคนนะฮะพวกนี้นะฮะคือเคยเป็นเทวดาแล้วขึ้นเป็นเทพนักรบอะไรพวกนี้ลงมาเกิดเหมือนกันจะคล้ายๆกับคนที่มีกระบาดกลางฝ่ามือเหมือนกันนะแต่คนประเภทนี้คือไม่ได้อาสาลงมาเหมือนคนที่มีกระบาดกลางฝ่ามือนะครับดังนั้นมันก็อาจจะจุดมุ่งหมายต่างกันนะฮะแล้วเรามาดูว่าถ้าเป็นลักษณะ อีกอันหนึ่งคือถ้ามีเครื่องหมายก้นหอยตรงนี้นะหรือวงล้อตรงนี้บริเวณระหว่างนิ้วชี้ กับนิ้วกลางนะฮะเป็นเลขหนึ่งเราไปดูเอาแว่นขยายส่องดูนะฮะเป็นลักษณะถ้ามีผิวเป็นวงล้อเมื่อไหร่นะฮะไม่ว่าจะดู เหมือนผิวชั้นในนะฮะเป็นลักษณะเป็นวงล้อหรือเป็นเลขหนึ่งเมื่อไหร่เนี่ย ถ้าคนที่มีลักษณะก้นหอยตรงนี้ระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลางเนี่ยนะฮะหมายถึงว่าคนผู้เนี้ยเป็นคนที่มีคุณธรรมมีเมตตากรุณาเหมือนกับว่าเป็นลักษณะของเป็นคนที่เป็นผู้นำ เคยเป็นเจ้ามงเจ้าเมืองมาก่อนเคยเป็นผู้นำชุมชนผู้นำคนในอดีตเป็นคนที่เหมือนกับว่าเป็นนักบริหารเป็นนักปกครองเป็นนักการเมืองถึงบอกพวกนี้อดีตชาติอาจจะเคยเป็นกษัตริย์หรือเป็นเจ้าเมืองมาก่อนคนที่มีเลข ก้นหอยระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับแล้วถ้าคนที่มีก้นหอยบริเวณนิ้วกลางกับนิ้วนางอย่างนี้นะฮะเป็นเลขหนึ่งอย่างเงี้ยก้นหอยเล็กๆก็ได้มันจะบางๆนะฮะเอาแว่นขยายส่องดูนะครับถ้าคนที่มีระหว่างนิ้วกลางกับนิ้วนางนะฮะคนพวกเนี้ยเหมือนกับว่าเป็นคนที่มีความสามารถในการทำธุรกิจการงานต่างๆได้หลายชนิดคือพวกนี้เป็นเหมือนกับว่าเป็นคนที่มีบุญวาสนาเก่าแล้วมีความสามารถต่างๆนะครับสามารถจะ รู้จักแยกแยะว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรที่ทำแล้วมีประโยชน์ต่อตนและมีประโยชน์ต่อคนอื่นด้วยเป็นคนที่มองถึงสิ่ง ดีๆกับคนส่วนรวมนะฮะเป็นคนที่ง่ายๆว่า ชอบทำงานมีงานชอบทำประโยชน์เพื่อคนอื่นชอบทำประโยชน์เพื่อตัวเองและชอบทำสิ่งต่างๆหลายๆอย่างหลายๆทางพร้อมๆกันนะฮะคนที่มีลักษณะก้นหอยระหว่างนิ้วกลางกับนิ้วนางนะครับถ้าคนที่มี ก้นหอยระหว่างนิ้วกลางนิ้วนางกับนิ้วก้อย บริเวณนี้นะฮะนิ้วนางกับนิ้วก้อยนะฮะเป็นลักษณะเหมือนเลขหนึ่งหรือก้นหอยตรงนี้นะฮะบางๆนะครับคนพวกนี้เป็นเหมือนกับว่า มีความสามารถ ในการเจรจา มีวาทศิลป์สูง พวกนี้อดีตชาติเนี่ยเคยเป็นพวกทูตอะไรมาก่อน เจรจา มีง่ายๆว่ามีหน้าที่ในการ ติดต่อคุยอะไรในอดีตชาติเป็น ท่านทูตสมัยก่อนในการเชื่อมสัมพันธไมตรีในอดีตชาติและสร้างบุญคุณประโยชน์ แล้วก็ได้เกิดเป็นเทพเทวดาอะไรต่างๆดังนั้นเมื่อลงมาเกิดบุญวาสนาเก่าหรือนิสัยเก่ามันก็ติดตัวลงมาก็ทำให้เป็นคนที่มีวาทศิลป์สูงดังนั้นเป็นคนที่เวลาพูดอะไรคนก็มักจะเชื่อคนก็มักจะคล้อยตามดังนั้นคนที่มีลักษณะเครื่องหมายเนี่ยสามารถจะทำอาชีพที่ต้องใช้คำพูดใช้วาทศิลป์ไม่ว่าจะเป็นพวกนายหน้า นักการตลาดการทูตนักการเมืองนักประพันธ์นักประชาสัมพันธ์นักพูดนักโต้วาทีต่างๆคนพวกเนี้ยมีความสามารถติดตัวมาจากอดีตชาตินะครับส่วนถ้ามีเครื่องหมายอันนี้ที่หมายถึงว่าคุณมีเป็นเทพแห่งญาณหยั่งรู้คือ บริเวณ เนินอังคารสูงนะครับตรงประมาณ ใต้เส้น เนี่ยฮะใต้เส้นจิตใจตรงนี้นะถ้ามี ก้นหอย หรือประมาณขดๆกลมๆเส้นเล็กๆบางๆกลมๆเหมือนเลขหนึ่งเลยก็ได้นะฮะกดก้นหอยอยู่เนี่ยอยู่ตรงเนินอังคารสูงนะฮะคนผู้นี้ หรือเขาเรียกเนินเกตนะฮะคนพวกเนี้ยหมายถึงพวกนี้เป็นเทพเทวดา ลงมาจุติมีบุญวาสนาเก่าเคยปฏิบัติในอดีตชาติ เคยสร้างบำเพ็ญ บารมีบำเพ็ญฌานบารมีอะไรมาหรือเคยปฏิบัติฌานสมาธิอะไรในอดีตชาติมาแล้วขึ้นไปจุติเป็นเทพชั้นเทพชั้นสูงนะฮะ แล้วลงมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อต้องการจะมาทำอะไรต่อสร้างบารมีต่อหรืออะไรก็ตามเนี่ย เครื่องนี้จะมีเครื่องหมายลักษณะตรงนี้หมายถึงว่าทำให้คนที่มีเนี่ย มีความสามารถในการหยั่งรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำนะครับแล้วก็เป็นคนที่จะมีโชคลาภ ต่างๆเข้ามาเป็นระยะระยะแล้วก็มีโชคในการเสี่ยงโชคด้วยนะคนที่มีเครื่องหมายอย่างเงี้ยถ้าไม่มีกากบาทกลางฝ่ามือแต่มีเครื่องหมายตรงเนี้ยคนแบบนี้บางทีก็ไปเป็นหมอดูได้ไปเป็นนักโหราศาสตร์ได้หรือบางทีก็ไปทักคนแม่นบางทีก็ เป็นนักไสยศาสตร์พวกเล่นไปถ้าไปเป็นบวชเป็นพระเป็นอะไรก็เป็นคนที่มีวิชาอาคมหรืออะไรก็ตามหรือถ้าไม่ไปบวชเป็นพระหรือไม่ได้ไปถือศีลอะไรคนพวกนี้จะเป็นคนที่มีลางสังหรณ์แม่น ง่ายๆว่าบางทีทักคนนู้นคนนี้รู้สึกมีอะไรขึ้นมาฉุกคิดขึ้นมาแล้วก็ทักคนนู้นคนนี้ได้ตรงแล้วก็แม่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะบางทีก็บอกหวยบอกอะไรได้ตรงนะฮะคือคนพวกนี้ไม่จำเป็นต้องมีกระบาดกลางฝ่ามือนะครับหรือบางทีคนมีกระบาดกลางฝ่ามืออาจจะมีตรงนี้ก็ยิ่งเสริมเข้าไปใหญ่ดังนั้น การที่มีเครื่องหมายตรงนี้หมายถึงว่าคุณเป็นคนมีบุญวาสนาเก่าในอดีตนะฮะหรือถ้าไม่ได้อยู่ตรงนี้มาอยู่ลงมาข้างหน้าก็คือตรงเนินจันทร์นะฮะตรงเนินจันทร์บริเวณนี้นะ ตรงเนินจันทร์บริเวณนี้ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับตรงเนินอังคารสูงเหมือนกันฮะเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นเทพที่มีเสน่ห์ลงมาเกิดนะฮะง่ายๆว่าใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็หวั่นไหวนะครับแล้วก็เป็นคนที่ บางครั้งก็เป็นคนที่มีเครื่องหมายนี้นะบางทีอารมณ์ก็หวั่นไหวง่ายนะฮะก็คือง่ายๆว่า บางทีใครทำอะไรหน่อยก็รู้สึกสะเทือนอกสะเทือนใจเพราะว่าเป็นเทพลงมาเกิดไม่เคยเจอคนทำไม่ดีไม่เคยเจออะไรที่มากระทบกระเทือนใจในลักษณะลบนะฮะดังนั้นคนที่มีเครื่องหมายตรงนี้ก็จะอาจจะรู้สึกอ่อนไหวต่อคำพูดต่อการแสดงอะไรต่างๆได้ง่ายอ่อนไหวต่ออารมณ์ได้ง่ายแต่ก็เป็นคนที่มีลางสังหรณ์อย่างรู้เหมือนกับตรงนี้เหมือนกันนะฮะดังนั้น อาจจะ ง่ายๆว่าบางทีเซนส์ตรงนี้อาจจะไม่แรงเท่าข้างบนแต่ว่าก็บางครั้งก็ขึ้นมามีเซนส์ขึ้นมาแต่ไม่ได้ถี่เหมือนข้างบนข้างบนจะถี่กว่าจะแรงกว่าอันนี้บางทีมันนึกจะมีก็มีบางทีมันไม่มีก็ไม่มีมันแล้วแต่อารมณ์นะฮะมันเป็นช่วงจังหวะ แล้วถ้าบางคนมี ก้นหอยตรงใกล้ๆกับสร้อยข้อมือนะฮะตรงประเภทเนินจันทร์ตรงนี้นะฮะ หมายถึงว่าคนที่มีอย่างเงี้ยเป็นคนที่ ชอบอิสระนะครับมีอุดมการณ์สูงเป็นเทพที่เหมือนกับว่า มี ง่ายๆว่าเป็นพวกอินดี้นะฮะคือฉันชอบอิสระฉันเคยไปนู่นไปนี่เป็นเทวดาเคยไปนู่นไปนี่ไม่เคย ถูกจำกัดไม่เคยถูกกักขังไม่เคยถูกอะไรนึกจะไปไหนก็ไปดังนั้นคนพวกนี้เมื่อลงมาจุติเป็นมนุษย์แล้วมีเครื่องหมายสัญลักษณ์อย่างนี้ติดตัวมาเนี่ยบ่งบอกว่าเป็นคนที่รักอิสระมีอุดมการณ์ตัวเองตั้งใจอะไรแล้วต้องทำให้สำเร็จอยากจะไปนู่นไปนี่อยากจะเที่ยวรอบโลกหรืออะไรก็ตามใครมาห้ามไม่ได้และเป็นคนที่ชอบเดินทางเพื่อสร้างความเบิกบานให้กับตนเองนะเหมือนเป็นเทพเจ้าสำราญนั่นเองนะแล้วก็ปราศจากอุปสรรคหรือปราศจาก อุบัติเหตุแน่ๆง่ายๆว่าเหมือนกับมีเส้นช่วยชีวิตดังนั้นอันนี้คือถึงบอกว่าเป็นเทพจุติแล้วก็มีเครื่องหมายสุดท้ายคือ ถ้ามีก้นหอยใกล้ๆกับเส้นชีวิตนะฮะ ตรงที่ราบเนินอังคารที่ราบอังคารนะเหมือนกับว่า ไม่ได้ห่างจากเส้นชีวิตมากเป็นเล็กๆนะครับเป็นรูปเลขหนึ่งอย่างนี้นะฮะแสดงว่าเป็นคนที่มีความเมตตากรุณาอนุเคราะห์บุคคลที่ตกทุกข์ได้ยากมีความ มานะพยายามอย่างสูงนะครับเพื่อให้ตัวเองเจริญก้าวหน้าและให้ชีวิตตัวเองของตัวเองเจริญก้าวหน้าดังนั้นคนพวกนี้เหมือนเป็นเทพเป็นพรหมลงมาเกิด ดังนั้นเครื่องหมายตรงนี้ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีมันมีน้อยคนที่ดูคลิปไม่มีไม่ต้องซีเรียสครับญาณหยั่งรู้ หรือเซนส์ทุกอย่างมันเกิดได้จากสมาธิฌานสมาธิหรือคาถาที่ผมเคยให้ไว้ในคลิปก่อนๆเราสวดโดยการนั่งสมาธิเยอะๆมันจะมีญาณพิเศษผุดขึ้นมาทีละนิดทีละนิดค่อยๆฝึกค่อยๆทำไปนะฮะผมบอกเลยว่าคนที่มีการปากกาฝ่ามือหรือไม่มีการปากกาฝ่ามือถ้าได้ฝึกฌานสมาธิได้นั่งสมาธิมันก็จะได้เห็นหนอเหมือนที่หลวงพ่อจรัญท่านเคยบอกนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็ได้รู้แล้วนะฮะว่าเครื่องหมายแบบนี้นะฮะเป็นเครื่องหมายที่จะบอกว่าคุณมีญาณหยั่งรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า หรือเป็นเครื่องหมายพิเศษนะฮะที่บอกเลยว่าคุณเป็นคนที่มีบุญวาสนาลงมาเกิดนะครับ แล้วอาจจะสบายกว่าคนที่มีกระบะกลางฝ่ามือด้วยซ้ำนะฮะดังนั้นหน้าที่ต่างกัน คนที่มีบุญวาสนา บางคนอาสามา บางคนเหมือนกับว่าง่ายๆว่าสมมติคนคุณอาสาไปเป็นทหาร คุณไปเป็นแม่ทัพ อีกคนนึงอาสามาแต่เป็นลูกเศรษฐี เป็นลูกเจ้าสัว แต่ลงมาทนุบำรุงศาสนาเหมือนกัน เหมือนอนาถบิณฑิกาเศรษฐีใช่ไหมฮะ หรือบางคนเนี่ยก็เหมือนกับบางคนเป็นองคุลิมานก็คือมาจะสร้างบารมีเหมือนกัน แต่ว่าก็โดนชักจูงไปอย่างนู้นเกือบจะหลงผิด อย่างเงี้ยคือคนมีบารมีมันมีหลายๆอย่าง แต่มันมีบุญเก่ากับวิบากกรรมเก่า ดังนั้น จะบอกว่าคนที่ลำบากเป็นคนที่มีบุญวาสนาก็ไม่ใช่ หลวงปู่หลวงพ่อในอดีตการต่างๆ เป็นอริยสงฆ์อริยเจ้าต่างๆ ก็เกิดมาในครอบครัวที่ยากจน หลวงปู่มั่นก็เกิดในยากจน หลวงพ่อจรัญก็เกิดยากจน หลวงปู่อริยสงฆ์อริยเจ้า หลวงปู่แหวน หลวงปู่อะไรที่เป็นพระอรหันต์ท่านก็เกิดในตระกูลที่ไม่ได้ร่ำรวยมั่งมี แปลว่าท่านต้องการจะ เกิดมาเพื่อให้รู้ทุกข์ ไม่มีใครที่เห็นสุขแล้วบรรลุ มีแต่เห็นทุกข์แล้วเห็นธรรม ดังนั้นการที่เราทุกข์ให้เราดูทุกข์เข้าใจทุกข์แล้วเราก็จะ พ้นทุกข์อย่างนี้ดีกว่า แต่ไม่ใช่เห็นทุกข์แล้วท้อ เพราะท้อมันก็ไม่ได้ทำให้พ้นทุกข์ ดังนั้นวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าก็กราบขอบพระคุณทุกคนนะครับ ที่เป็นนักรบนักต่อสู้ สู้ ชนะดวงชะตาของตัวเอง สำเร็จทุกคนนะฮะก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองกราบขอบพระคุณทุกคนนะครับที่เมตตานะครับ